หญ้าขึ้นเต็มหน้าบ้านเลย หาคนตัดไม่ได้ทำอย่างไรดีนะ
พี่กำลังหาคนตัดหญ้าอยู่หรอ งั้นหนูขอแนะนำ App นี้เลยพี่ Helpjobs App ที่เชื่อมต่อผู้ว่าจ้างและผู้สมัครงานให้เจอกันได้สะดวกขึ้น การหางานและหาคนทำงานง่ายขึ้น เพียงแค่กรอกข้อมูล โพสต์ และแชท เท่านี้ก็หาคนทำงานได้แล้ว Helpjobs ใช้งานและดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ที่ Play Store วันนี้ว่างจังไม่มีเข้าเวรทำอะไรดีนะ
กำลังว่างอยู่ใช่ไหม พี่มี App ดีๆ มาแนะนำ Helpjobs App ที่เชื่อมต่อผู้ว่าจ้างและผู้สมัครงานให้เจอกันได้สะดวกขึ้น การหางานและหาคนทำงานง่ายขึ้น เพียงแค่กรอกข้อมูลโพสต์และแชทเท่านี้ก็หางานทำตอนว่างได้แล้ว Helpjobs ใช้งานและดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ที่ Play Store
เพิ่งจบใหม่มาไม่รู้หางานที่ไหนทำดี พี่มีที่ไหนแนะนำไหมครับ
เพิ่งจบใหม่มาใช่ไหม พี่ว่าพี่มี App ดีๆ มาแนะนำ Helpjobs App ที่เชื่อมต่อผู้ว่าจ้างและผู้สมัครงานให้เจอกันได้สะดวกขึ้น การหางานและหาคนทำงานง่ายขึ้น เพียงแค่กรอกข้อมูล โพสต์ และแชท เท่านี้ก็หางานทำตอนว่างได้แล้ว Helpjobs ใช้งานและดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ที่ Play Store